กินข้าวโพดไหม ค่ะ ทุกคนเนี่ยเราซื้อข้าวโพดมาจากไอเนี่ยค่ะไร่ไร่เนี่ยค่ะไร่สุวรรณเห็นไหมคะเนี่ย ไร่สุวรรณเนี่ยดังนะเป็นข้าวโพดเนี่ยค่ะของมหาวิทยาของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะทุกคนเนี่ยคณะเกษตรศาสตร์เนี่ย อ่าศูนย์วิจัยข้าวโพดและข้าวฟ่างแห่งชาติคณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เนี่ยค่ะทุกคนอยู่ที่ปากช่องค่ะทุกคนค่ะอร่อยมากทุกคนอร่อยมากเพนก็ชอบกินข้าวโพดก็เลยไปซื้อมาไปเติมหลังคาให้แล้วนะคนชอบกินบายจีน่า thank you เขาด้วย thank you ด้วยนะจีน่าได้สองแผ่นแล้วนะจีน่านะ ขอบคุณนะคะขอบคุณแทนนางด้วยนะคะทุกคนค่ะ ดูซิเราอันนี้เราได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว เราจะเอาสักเก้าสิบ เพราะว่าเราเติมตรงนี้อ่ะ เราเติมตรงนี้เสร็จแล้วอะค่ะเราจะ เราจะไม่เราจะเติมเราจะไม่เติมแล้วเราจะวิ่งยาวถึง เราจะวิ่งยาวถึงถึงชลบุรีเลยเราจะเติมแค่ตรงนี้ น้องย่าบอกว่าย่าบวกหนึ่งแล้วนะน้องจีน่านะคะจากคุณย่า วี สามนะคะขอบคุณคุณย่าด้วยนะคะ ไปเติมหลังคาให้แล้วนะคะจีน่านะคะจากคุณเปียนะคะ นางวินค่ะนางลงมาจากชิงช้าแล้วนะคะนางแกว่งตัวเองแล้วนางก็วินเวียนหัวนะคะ เอ่อนางใบทองนะคะนางก็ยังอยากไปนั่งชิงช้ากับเขาอีกนะ <laughs> แน่เห็นไหมคะน้องน้ำหวานมาแล้วขอบคุณน้องน้ำหวานค่ะเห็นไหมคะนี่แหละต้องส่งสัญลักษณ์นี้มานะคะแล้วเราจะรู้กันในทีมเราว่าสัญลักษณ์นี้เป็นของใครนะคะเอ่อขอบคุณค่ะคุณย่านะคะจากจีน่านะคะขอบคุณน้องน้ำหวานด้วยนะคะน้องน้ำหวานก็มาแล้วนะคะส่งสัญลักษณ์มาก่อนเลยนะคะเพื่อความปลอดภัย <laughs> โอ้ยคุยกันอยู่ลืมๆพี่ยูอ่ามาแล้วมาแล้วนะคะเติมขนมให้แล้วค่ะจีน่าจากปาแม่ลาขอบคุณปาแม่ลานะคะขอบคุณมากๆหนึ่งเก้าหกแล้วนะจีน่าน้องน้ำหวานบอกอู้ได้เยอะนะเพราะเมื่อกี้เข้าไปอ่ะนางมีอยู่หนึ่งเก้าสองนางได้ไปสี่แผ่นแล้วนะหลังคาเนี่ยเออ จีเอ่อคนชอบกินใบจีน่าก็เป็นน้องสาวแท้ๆของลุงป้าเองนะคะ เป็นน้องแท้ๆคานตามกันมาเลยล่ะค่ะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะปาแม่ลานะคะจากคนชอบกินบาจีน่านะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วเร็วนะคะแป๊บเดียวเองอะค่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะแปดท่านกับสิบสี่ไลค์ที่อยู่ด้วยกันนะคะขอบคุณมากๆเลย เดี๋ยวเราไปนั่งชิงช้ากับแทนนางดีกว่าเธอมานั่งเฝ้าข้าวโพดไว้เร็วเธอโทรศัพท์อยู่ตรงนี้ด้วยอันนึง น้องน้ำหวานขอบคุณค่ะนะคะจากจีน่านะคะ ทุกคนไป เราจะมานั่งชิงช้าแทนนางเราจะเวียนหัวไหม น้องน่ารักแน่เห็นไหมน่ารักก็ส่งสัญญาณมาอย่างเงี้ยค่ะน้องพี่เจนเนาะเราต้องอย่างเงี้ยค่ะต้องอย่างนี้มาก่อนแล้วเราก็จะรู้กันนะคะ เราจะรู้กันเดี๋ยวใส่ประแจให้น้องน่ารักก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะทุกคนค่ะ ขอบคุณมากๆ เดี๋ยววันหน้าเติมให้นะคะ จากปาเมลาขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะปาเมลาจ๋าขอบคุณมากๆป้าตู่สวัสดีค่ะป้าตู่เพนยังไม่ถึงชลบุรีเลยป้าตู่วันนี้เดินทางกลับมาจากบ้านแม่แล้วค่ะ จากขอนแก่นแล้วนะคะ เอ่อไปตามไปไปหาดวงใจมาค่ะ ดวงใจสองดวงนะคะ อยู่ที่บ้านนะคะ ไปตามหาดวงใจมาแล้วนะคะ น้องน่ารักนะคะ ใส่ประแจให้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะป้าตูนะคะ จากจีน่านะคะป้าตูบอกว่าสวัสดีค่ะ คุณเจและทีมงานนะคะ น้องน่ารักบอกว่าป้าตูป้าตูนะคะ สวัสดีค่ะป้าตูนะคะ จากปาแม่ลานะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ปาแม่ลาบอกว่าสวัสดีค่ะป้าตูนะคะ น้องน่ารักกับป้าตูสวัสดีค่ะนะคะ คาดว่าเราน่าจะอยู่ตรงนี้อีกสักประมาณไม่ถึงหกโมงอะค่ะ ถึงหกโมงอะพอดีอะพอดีลงไลฟ์พอดีอะได้กี่นาทีก็ช่างมันเถอะไม่เป็นไร แล้วก็ถ้าไฟเราเต็มเราก็เดินทางต่อแล้วค่ะเดี๋ยวก็ต้องไปลงที่ลาดกระบังไปส่งนางก่อน ไปส่งจีน่าก่อน พอส่งจีน่าเสร็จแล้วก็ ขึ้นมอเตอร์เวย์ต่อ ขึ้นมอเตอร์เวย์ไป ไปชลบุรี ดวงใจอยู่ชลบุรีก็อีกดวงหนึ่ง <laughs> ดวงใจชลบุรีก็อีกดวงหนึ่งนะคะ น้องน่ารักบอกจีน่าขนมขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องน่ารักด้วยนะคะ คนชอบกินสวัสดีค่ะ จากป้าตู่นะคะ คุณศรีวันก็บอกว่าคุณเจนสวัสดีค่ะนะคะ อ่า พี่ศรีวันสวัสดีค่ะนะคะ จากคนชอบกินบายจีน่านะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกท่านขอบคุณไปเดินไปใกล้ๆบ่อน้ำขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะ สวัสดีค่ะคุณจีน่านะคะจากคุณศรีวันนะคะ ตอนขึ้นไลฟ์ใหม่ๆก็เสียงจีน่านั่นแหละค่ะทักทายพี่ๆเพื่อนๆให้นะคะ เสียงเสียงคุณจีน่านั่นแหละทักทายพี่ๆเพื่อนๆให้ พอดี ชาร์จไฟเสร็จก็ไปเข้าห้องน้ำห้องท่าอะไรกันนะคะ กำลังขับรถค่ะ ขับขี่ปลอดภัยนะคะ คุณศรีวัน ขับขี่ปลอดภัย